มดข่าวพาเพลิน สวัสดีค่ะ รับฟังข่าวสดๆ กับมดข่าวพาเพลินนะคะทุกคน สวยแพงมาก เจ้าสาวภูไท ฮาน่า ลีวิส คู่พระนางช่องมากสีเข้าพิธีผูกแขนสุดชื่นมื่น อ๊อฟ ชนะพล ตามประเพณีอีสาน บายศรีสู่ขวัญ ถือฤกษ์ดีเข้าพิธีผูกข้อไม้ข้อมือตามประเพณีนะคะ จัดงานเป็นการภายในแบบเรียบง่าย เจ้าบ่าวเจ้าสาวมาในชุดภูไทสีแดง มีการจัดพิธีหมั้นตามประเพณีชาวอีสาน บายศรีสู่ขวัญ ตามธรรมเนียมภาคอีสานของแท้ เพราะว่าเจ้าสาวฮาน่าเป็นคนจังหวัดนครพนมค่ะ ก็เลยอยากจะเข้าพิธีแบบภาคอีสาน ซึ่งชุดเจ้าบ่าวเจ้าสาวก็ตัดเพื่อเป็นวันสำคัญโดยเฉพาะนะคะ ซึ่งบรรยากาศเต็มไปด้วยความอบอุ่น มีครอบครัวแล้วก็เพื่อนสนิทมาร่วมเป็นสักขีพยานรัก บอกเลยว่าเจ้าบ่าวเจ้าสาวออร่าความหล่อความสวยออกมาสุดๆค่ะ เต็มไปด้วยรอยยิ้มแล้วก็ความสุขในวันสำคัญ จัดขึ้นแบบอบอุ่นเรียบง่าย ทางทีมงานเองขอแสดงความยินดีกับทั้งคู่ด้วยนะคะ ขอขอบคุณข้อมูลจากสยามนิวค่ะ ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์และกดกระดิ่งติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องมดข่าวพาเพลินด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ